สวัสดีครับเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ อันนี้เป็นเครื่องกวนรอบช้านะครับ ขนาด สามสิบ นิ้วนะครับ สนใจติดต่อได้ที่นี่นะครับ เพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สี่ หก ห้า หก หนึ่ง นะครับ หรือว่าไลน์ก็ตามนี้เลยนะครับ ขายออนไลน์อย่างเดียวนะครับ ต้องสั่งทำนะครับ กระทะสแตนเลสนะครับ ราคานี้ตัวนี้ สามหมื่น ครับผม มอเตอร์สองแรง เดี๋ยวมาลองเครื่องให้ดูกันนะครับ อ่า จะประมาณนี้นะครับ รอบนะครับ ดูรอบมันนะครับ ถ้าจะถ้าไม่อยากให้มันเสียงดังมากก็กดตรงนี้ หรือว่าหาอะไรทับตรงนี้มันสะเทือนนิดนึง เครื่องมันพุ่งนะ นี่จะตั้งชิดตั้งห่างได้นิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ทำมาให้ชิดพอสมควรแล้ว นะครับผม แล้วมันจะสะเทือนแค่ตรงนี้ เป็นบางตัวนะครับ มันแล้วแต่นะครับ บอกไม่ได้เหมือนกัน ข้อเสียมันคือมันสวยครับ แต่มันจะสะเทือนนิดหน่อยครับ หาอะไรวางเนี่ย มันก็จะจบแล้ว แต่มันก็ถือว่าไม่ดังมากมายครับ เพราะว่ามอเตอร์มันแรงไง สองแรงครับ มันก็เป็นมีเสียงเป็นเรื่องของธรรมดาครับ นะครับ นี่เราก็จะต่อเกือบชิดกระทะอย่างเงี้ยครับ ทำให้มันไม่ไหม้ไม่อะไรนะครับ สนใจติดต่อกันได้ที่นี่นะครับ ต้องสั่งทำนะครับผม ไม่มีหน้าร้านนะครับ ตอนนี้ ถ้ามีหน้าร้านเดี๋ยวจะบอกกันอีกทีนึงนะครับ ก็ขอบคุณมากครับผมสำหรับการติดตามนะครับ เนี้ยเหมาะสำหรับกวนกะละแม กวนผลไม้กวน กวนปลาร้าก็มี แค่เปลี่ยนใบมันเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกกันร้อนกันเลยเนี่ย โอเค ขอบคุณมากครับผม วันนี้ กวนใส้สาคูก็มีนะครับผม ซื้อไป ขอบคุณมาก ให้ดีหน่อยก็เปลี่ยนเป็นน็อตสแตนเลสครับ หาซื้อเอานะครับ ผมจะไม่ได้มีให้ นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากอีกทีหนึ่ง สวัสดีครับ บ๊ายบาย